ทำไมการกินอาหารเช้าถึงทำให้เราอ้วน สวัสดีค่ะคุณครูวีนะคะจาก Happy Life by Weeranoot และคุณครูวีสอนลดน้ำหนักนะคะ การกินอาหารเช้าค่ะที่ทำให้เราอ้วนจะเกิดจากแบบนี้นะคะ ก็คือเราเว้นระยะเวลาในการกินมื้อสุดท้ายของวันก่อนหน้านี้ กับมื้อเช้าของวันถัดไปน้อยกว่า 12 ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วันก่อนหน้านี้เราทานมื้อสุดท้ายของวันนะคะที่ 1 ทุ่ม แล้วเรานะคะอิ่มตอน 2 ทุ่มถูกไหมคะ ทีนี้ระยะเวลาครบ 12 ชั่วโมง ก็คือเราควรจะกินมื้อแรกของวันถัดไปที่ 8 โมงเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งการเว้นระยะเวลาในการกินอาหารที่ 12 ชั่วโมง จะเป็นการให้ร่างกายของเราเนี่ยได้พักนะคะ เรื่องของระบบการเผาผลาญนะคะ เวลาที่เขาได้พักเนี่ยฮอร์โมนอินซูลินเขาไม่ทำงานใช่ไหมคะ เขาก็จะเอาพลังงานเดิมที่สะสมในรูปของไขมันนะคะ เอาออกมาใช้เป็นแหล่งพลังงานที่ 2 แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะที่เราทานมื้อแรกนะคะ ก่อน 8 โมง เช่น 7 โมงก่อนไปทำงานทานแล้วนะคะ เราไม่ได้เอากระบวนเราไม่ได้เอาของเก่ามาใช้เลยค่ะ แต่เราก็กินใหม่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เก็บสะสมของใหม่เข้าไป ดังนั้นของเก่าไม่ได้ใช้ของใหม่ก็มาอีก เราจึงเป็นคนที่สะสมไขมันแบบเยอะมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะ ทานอาหารเช้าเอาความรู้นี้ไปใช้นะคะ ว่าคุณควรจะเว้นนะคะ ถ้ามื้อก่อนหน้านี้เราทานไม่ครบ 12 ชั่วโมง ก็ควรจะเว้นระยะออกไปให้ครบเพื่อที่จะให้เอาของเก่าเนี่ยออกมาใช้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากินน้อยกว่านั้นนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยอ้วนได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นลองนำไปใช้ดูนะคะ